ข่าวเราจะทิ้งท้ายกันไปด้วย 3 นาทีกับอัยการแผ่นดินครับ ซึ่งวันนี้จะนำเสนอตอนหากตกเป็นผู้ที่ต้องหาในคดีอาญานะครับ ต้องทำอย่างไรนะครับ แล้วก็ตอนนี้หมดเวลากันแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานต้องขอลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้อัยการจะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมผู้ฟังนะคะ เกี่ยวกับสิทธิ์ของผู้ต้องหานะคะ ก็คือว่าเมื่อบุคคลเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาเนี่ยบุคคลท่านนั้นจะมีสิทธิ์อย่างไรทางกฎหมายบ้างนะคะ สิทธิประการแรกนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือสิทธิ์ที่จะพบและปรึกษาทนายความเป็นการเฉพาะตัวนะคะ ก็คือว่าทนายความหรือผู้ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยจะแต่งตั้งให้เป็นทนายความเนี่ยมีสิทธิ์เข้าให้คำปรึกษากับผู้ต้องหาได้เป็นการเฉพาะตัวนะคะ สิทธิประการที่ 2 ก็คือว่าสิทธิที่จะให้ญาติหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจเนี่ยเข้าฟังการสอบปากคำได้นะคะ ผู้ซึ่งตนไว้วางใจก็อาทิเช่น สมมติว่าเป็นคดีอาญาที่ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นเด็กนะคะ เด็กก็มีสิทธิ์ที่จะให้ผู้ปกครองซึ่งตนไว้วางใจเนี่ยเข้าฟังการสอบปากคำนั้นได้นะคะ สิทธิ์ต่อมาก็คือประการที่ 3 ได้รับการเยี่ยมหรือการติดต่อกับญาติตามสมควรนะคะ สิทธิประการที่ 4 ก็คือสิทธิ์ที่จะได้รับการรักษาพยาบาลโดยเร็วเมื่อเกิดการเจ็บป่วยนะคะ ต่อมาสิทธิประการที่ 5 นะคะ ก็คือว่าในกรณีที่มีอัตราโทษในคดีอาญาเนี่ยเป็นโทษประหารชีวิต หรือเป็นคดีที่ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นเด็กอายุไม่เกิน 18 ปีนะคะ ในวันที่แจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยพนักงานสอบสวนมีหน้าที่ที่จะสอบถามก่อนเริ่มถามคำให้การนะคะ ว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีทนายความหรือไม่ ซึ่งหากผู้ต้องหาไม่มีทนายความเนี่ยกฎหมายบังคับให้พนักงานสอบสวนจัดให้มีทนายความให้แก่ผู้ต้องหานะคะ ต่อมาคดีประการที่ 2 ก็คือว่าคดีประเภทที่มีอัตราโทษจำคุกนะคะ อันนี้ให้ข้อสังเกตนิดนึงว่าจะแตกต่างประการแรกก็คือว่าคดีมีอัตราโทษจำคุกอย่างเดียว อันเนี้ย พนักงานสอบสวนมีหน้าที่แจ้งก่อนเริ่มสอบปากคำว่าผู้ต้องหาเนี่ยต้องการทนายความหรือไม่ ถ้าไม่มีทนายความและต้องการทนายความ อันเนี้ยให้พนักงานสอบสวนจัดหาทนายความให้ ก็คือว่าข้อแตกต่างประการที่2เนี่ยขึ้นอยู่กับความประสงค์ของผู้ต้องหาเป็นหลักนะคะ ต่อมาสิทธิประการสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 6 ก็คือว่า ในการถามคำให้การเนี่ยพนักงานสอบสวนมีหน้าที่แจ้งให้ผู้ต้องหาทราบว่าผู้ต้องหามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ก็ได้นะคะ ซึ่งถ้อยคำที่ผู้ต้องหาให้การเนี่ยสามารถใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีได้นะคะ ต่อมาก็คือว่าสิทธิ์ที่จะให้ทนายความหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจเนี่ยเข้าฟังการสอบปากคำนะคะ สุดท้ายแล้วก็คือว่าเมื่อผู้ต้องหาให้การอย่างไรเนี่ยพนักงานสอบสวนมีหน้าที่บันทึกไว้นะคะ ไม่ว่าจะให้การหรือไม่ให้การนะคะ ทั้งนี้ผลลงโทษก็คือหากพนักงานสอบสวนไม่ได้แจ้งสิทธิ์เหล่านี้ ให้ผู้ต้องหาทราบ ถ้อยคำเหล่านั้นจะไม่สามารถใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีได้นะคะ สุดท้ายนี้หากท่านผู้ชมผู้ฟังเนี่ยมีปัญหาประเด็นทางกฎหมายอย่างไร สามารถติดต่ออัยการคุ้มครองสิทธิ์ได้ทั่วประเทศนะคะ หรือมีสายด่วนคือ 1157 นะคะ ขอบคุณมากค่ะ